สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหน
มาดูสิงโตค่ะ
มาดูสิงโตนะครับข้าวหอมกลัวไหม กลัวไหม
ว่ะ
กลัวมากไหม
มา
ไป
นู่น
ไปนะครับไม่กล้า เอาไปเร็ว เดินเข้าไป แล้วมาเดินกับป๊าป๊านี่มา
ไม่
นี่ เดินมาเร็วๆนี่เดี๋ยวฝนตก นะครับข้าวหอมกลัวเนาะมาเร็ว
น้อย
น้องไม่อยู่กับหลังป๊าป๊าเลยลูก
เว้ย
อ่านู่นเห็นไหม
เว้ย
เห็นไหม
เว้ย
เร็วหอมนี่เธอมาถ่ายคู่เร็ว ไว้ออมเจียวไว้เออ
ก็มองตัวนี้
เออเอ็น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 ล่วงหวาแต่เล็กมันจับได้อยู่บ้างนี่แม่จับเร็ว
โอ้มันสาวคนเดียว
หอม ไหนอะ ก็มี เอ้า เสือเสือล้มลงนกไปยืนเกาะเลยยืนเกาะ เออไปยืนเกาะอยู่นะ เออ เอ ดูไว้ดีๆยืนดูไว้ดีๆค่ะ ข้าวหอม หอม ชื่อไว้เรียกดิ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ รถนะ เดินไปเดินมา เดินมาเร็ว แต่อย่าตกใจ แต่อย่าตกใจ หอม ไหนทำท่าสู้ตาย หอม เดินไปตรงนู้นไป ป๊าป๊าอยู่นี่ลูกไป เออนั่นแหละ อ่าป๊าป๊าได้ถ่ายมุมสวยๆ อย่าต่อย หอม กลัวไหม อ่ะก็ก็ถ้าไม่กลัวเดินไปอีกเดินไป
นั่นอะไร
ไกลไกลถ้าไม่กลัวเดินเดินไปตรงนู้นเร็วเดินไป หอม
มันคือไก่เหรอ
เออเดินเดินไปตรงนู้นไป เออเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอี นั่นแหละ เดินไปอีกสิ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ น่ะมันอ้าปากแล้วนุ๊นุ๊ <laughs>
มา อ่ะ
พอหรือยัง ดูจนพอยัง
ไปจับลิงต่อ